เห็นเจ๊ตับกินแล้วก็ทนไม่ไหวจ้า น้ำลายไหลน้ำลายย้อยนะ แล้วฉันท้องอยู่ฉันไปดูคลิปนางกินผักกรอบมาแกของแนนชีใช่ไหมเจ้าดังเลย มาชิมดูซิว่าจะอร่อยเหมือนที่เจ๊ตับบอกหรือเปล่า อู้ ยูจิน ว้าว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 อาเทนี้ด้วยอุ้ยขนุน สั่งมา3ถุงนะคะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ สตรอเบอรี่ว้าย ยูจินพร้อมไหมคะอ้าว ทำไมกินเร็วอ่ะ แม่ยังไม่กินเลยทำไมหนูกินแล้วล่ะมาเรามาเริ่มจากขนมเอ้ยขนุนนะ กรอบมากอร่อยมาก เฮ้ย เฮ้ย อร่อยไหม เฮ้ย เดี๋ยวมาลองกินผักกัน อันนี้เขาเรียกอะไรลูก โอเค อุ้ย